สวัสดีครับ มาทักทายสวัสดีกับ พี่น้อง นะฮะในช่อง YouTube ในช่องของ ลุงนายจัดให้นะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่สวนอีกเช่นเคยนะครับ มานั่งไลฟ์สด เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาดู บรรยากาศ ธรรมชาติที่สวนของลุงนายนะครับเพื่อนๆครับ มาช่วงนี้รอเพื่อนๆเข้ามาพูดคุยกัน วันนี้ก็เป็นวันวันศุกร์นะครับวันที่ห้า กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกไม่กี่เดือนนะครับก็จะสิ้นปีแล้วครับทุกคน หนึ่งปีนี่มันไวมากๆเลยเนาะแป๊บเดียว เวลาเนี่ยจริงๆมันก็ นะเขาเรียกว่าเท่ากันนั่นแหละยี่สิบสี่ชั่วโมง ใช่ไหมครับหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันสามร้อยหกสิบหกวัน แต่บางทีบางครั้งเราไม่ได้ไปโฟกัสตรงจำนวนวันนะครับมันก็อาจจะทำให้แบบมัน เร็วจริงๆนะครับ เหมือนกับ ปีหกแปดนะครับมันเพิ่งผ่านมานะ นะครับตอนนี้มัน ปลายปีหกแปดแล้วนะครับทุกคนเดือนเก้าแล้ว เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองอีกสามเดือนนะครับก็เป็นปีหกเก้าแล้วแป๊บเดียวเนาะ นะครับบางทีก็ผ่านมา หนึ่งปีที่ผ่านมา ชีวิตก็ยังคงเหมือนเดิม <laughs> นะครับเนาะบางคนก็ดีกว่าเดิม นะครับบางคนก็เท่าเดิม บางคนก็บอกว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไร ต่ำกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะก็ว่ากันไปนะครับทุกคน อ่ะสวัสดีกับพี่น้อง สวัสดีกับ กัลยาณมิตร นะครับสวัสดีครับทุกๆท่านครับเพื่อนๆครับมาใครที่เข้ามาดู ไลฟ์สดนะครับนะโอ้โหไลฟ์เปิดไลฟ์ได้ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะครับนะระบบยังไม่ส่งออกเลย ปกติเนี่ยผมไลฟ์สดเนี่ยประมาณสักไม่ไม่ใช่สองชั่วโมงหรือสองนาที ปกติเปิดไลฟ์สดประมาณหนึ่ง หนึ่งนาทีกว่าๆเนี่ยระบบมันส่งออกคนเข้ามาดูเป็นสิบนะครับนะเป็นสิบ นะวันนี้ก็ถือว่าระบบยังไม่ค่อยส่งออกมาไม่เป็นไรนะครับเนาะ ระบบยังไม่ส่งออกเราก็ยังคงต้อง ออกมาไลฟ์สดนะครับทักทายกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับนะ เป็นคลองไส้ไก่ที่ผมขุดไว้ตั้งแต่เดือนเมษายน นะครับเดือนเมษาปีนี้นะครับเนาะประมาณพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาก็ประมาณห้าเดือนแล้วนะทุกคนเนี่ยคลองไส้ไก่ ประมาณห้าเดือนลงปลาได้ประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะครับ ก็คงต้องรอว่า ประมาณอีกสัก เป็นปีแหละนะครับจะได้อาจจะได้จับปลานะเพราะปลามันก็ได้มาประมาณสองเดือนกว่าๆยังไม่โตเต็มที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นถั่วลิสงนะครับทุกคนนะ นี่ถั่วลิสงก็พร้อมที่จะเก็บผลผลิตเหมือนกันนะครับอาจจะเป็น ปลายเดือนนี้นะครับเนาะปลายเดือนนี้ช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับนี่ ขณะที่ผมไลฟ์สดอยู่เนี่ยนะครับฝนก็ยังตกนะครับ ฝนก็ยังตกรินๆนะครับ จริงๆฝนตกรินตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแล้วนะตั้งแต่เช้าจริงมันตกแต่เมื่อวานด้วยแหละนะตกแต่เมื่อวาน นะวันนี้ก็มันก็ยังไม่หยุดตกเลยนะครับทุกคน ออกมาทำคอนเทนต์ไลฟ์สดด้วยอยู่ท่ามกลางสายฝนด้วยต้องใส่หมวกนะครับนะ บรรยากาศวันนี้นะครับทุกคนครับ พามาชม ที่คลองไส้ไก่ สวนลุงนายจัดให้ นี่ ไลฟ์สดไป เกือบ จะสี่นาทีแล้วนะครับนะระบบยังไม่ส่งออกเลย <laughs> อ่าใครที่เข้ามาแล้วพูดคุยทักทายกันได้เลยนะครับ สวัสดีกับเพื่อนๆด้วยครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมที่สวน นะครับที่สวนก็จะมีต้น ถั่วลิสงนะครับนะจุดนี้ก็จะเป็นต้นหน่อไม้ฝรั่งนะครับทุกคนนะ นะครับจุดนี้ก็จะเป็นต้นหน่อไม้ฝรั่งซึ่งตอนนี้ก็ ต้นมีล้มบ้างนะเพราะว่าฝนตกหนักด้วยนะครับแล้วก็ กิ่งสายเชือกเสามัด ดึงกิ่งไม่ให้มันล้มอ่ะมันก็เริ่มผุผุพังไปก็เดี๋ยวจะ หาต้น ต้นไผ่มา มาทำเป็นเสาใหม่นะเพราะว่าตรงนี้ก็ประมาณเกือบเกือบปีหนึ่งแล้ว นะครับ เสาต้น ไว้ ดึงเชือกนะครับประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ เอามาแก้ ก็จะเป็นบรรยากาศวันนี้นะครับทุกคนครับ ทักทายกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีกับเพื่อนๆด้วยนะครับนะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์สวัสดีกันได้ นะครับนะใครที่เข้ามาแล้วก็สวัสดีกันได้เลย กับบรรยากาศที่คลองไส้ไก่ นะครับวันนี้คลองไส้ไก่ก็มาทักทายกับเพื่อนๆด้วยบรรยากาศ อันนี้ก็เพิ่งตัดหญ้าไปนะครับนะจริงๆหญ้ามัน รกมากเลยทุกคน นะครับหญ้ารกมากถ้าไม่ตัดก็ สวนมันจะดูไม่สวยงามนะครับเนาะ นี่ ไม่ได้ใช้ ยาฆ่าหญ้านะครับช่วยเราจะใช้ในการตัดหญ้า จำกัดวัชพืชพอหญ้ามันหล่นมันก็จะเป็นเป็นปุ๋ยเนาะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ต้นไม้ของเราที่เราปลูกไว้ก็ สามารถเอาไปเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ต้นก็จะได้งามๆนะครับ นี่พามาดู อันนี้จะเป็นของไส้ไก่ธรรมชาติธรรมชาตินะครับทุกคนอันนี้ผมนั่งไลฟ์สด ท่ามกลางฝนลินนะครับ นะครับท่ามกลางฝนลินเลย นี่ ฝนลินแต่ก็ยังไลฟ์สดนะครับ อ่าเราก็เป็นการเปิดการมองเห็นในช่อง วันนี้ไลฟ์สดในช่อง YouTube อ่าใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากทักทายสวัสดีกันได้เลยนะครับ ทักทายกันได้นะครับเพื่อนๆครับนะทักทายกันได้เลย ยินดีต้อนรับนะครับนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาดูเนาะใครที่ยังไม่เคยเข้ามารับชม สามารถเข้ามารับชมนะครับมาพูดคุยสวัสดีครับ ลุงนายจัดให้ได้นะครับเนาะยินดีต้อนรับเพื่อนๆ ทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์คนใหม่ นะครับหรือคนเก่าๆนะครับนะช่องลุงนายจัดให้ก็ยินดีต้อนรับ นะครับนะทุกๆท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามา นั่งรับชมไลฟ์สดนะครับวันนี้ก็มาไลฟ์สด ท่ามกลางสายฝนเลยนะครับทุกคน ฝนก็เริ่มตกเม็ดใหญ่ๆเม็ดรัวๆแล้วเมื่อกี้นะมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับทุกคนนะตอนนี้ฝนก็เริ่มตกรัวๆแล้วนะครับนะเดี๋ยวสักพักคงจะต้องไปไลฟ์สดใต้ กระท่อมแล้วแหละนะครับเพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วนะทุกคนคือผมออกมาเนี่ยผมจะมานั่งไลฟ์สดแล้วก็เอาบรรยากาศมาให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วย นะครับถ้าไปไปอยู่ตรงกระท่อมเนี่ยมันก็จะเห็นแต่กระท่อมอะเนาะมันบรรยากาศมันไม่ได้เห็นความเป็นธรรมชาติ นะครับ เพราะว่าถ้าเราได้เห็นความเป็นธรรมชาติแล้วมันก็เอออยากจะเข้ามานั่งชมนั่งฟังใช่ไหมได้เห็นธรรมชาติด้วยนั่งดูนั่งฟังไลฟ์สดนะครับนั่งดูนั่งฟังลุงนายอ่าแบ่งปันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะได้เป็นความเป็นธรรมชาตินะครับแต่ถ้าอยู่แต่ที่กระท่อมอะมันไม่ได้เห็นความเป็นธรรมชาติใช่ไหมเห็นแต่หน้าลุงนายบางคนก็เออเบื่อนะไม่อยากได้ยินเสียงลุงนายใช่ไหมไม่อยากเห็นหน้าลุงนายอยากเห็นธรรมชาติมากกว่าอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับเนาะถ้าอยากดูดากอยากดูความเป็นธรรมชาติใช่ไหมนี่ แบบนี้เลยครับทุกคนครับนี่ ของไส้ไก่ของเราเนี่ยนะครับผมขุดประมาณสามสิบเมตรนะครับทุกคนเนาะความยาวนะครับนะสามสิบเมตรกว้างหนึ่งเมตรยาวลึกหนึ่งเมตรนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนตอนแรกว่าจะขยายอีกเดี๋ยว อ่า อาจจะเป็น ปลายปีเอ่อกลางปีหน้านี่แหละนะครับผมก็จะขยายออกนะจะขยายออกอีกประมาณอีกสามสิบเซนนะให้มันได้สักหนึ่งเมตรสามสิบเซนมันจะได้ กว้างๆหน่อยนะครับผมก็จะขุดรอบเลยนะครับเนาะขุดรอบก็จะขุดช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่แหละนะครับเดือนประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาช่วงนั้นแหละจะขุดตรงนี้มันจะได้ขุดง่าย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมขุดเดือนเมษาเนี่ยโอ้โหดินแข็งมากนะครับทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูแล้งอ่ะโอ้โห เจอดินแข็งเนี่ยขุดแทบจะไม่ได้เลยแทบจะไม่ลงเลยปกติมันต้องประมาณเกือบได้สองเมตรอะแต่นี้มันขุดไม่ได้เพราะมันแข็งมากก็เลยเออได้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะก็เดี๋ยวจะ ขยายขุดยาวไปนู่นเลยนะถึงถนนนู่นเลยนะครับก็ประมาณอีกเกือบเจ็ดสิบมั้ง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเมตรนะประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบเมตรนะครับก็จะขุดอีก อ่ายาวๆไปเรื่อยๆแล้วก็จะเอาปลามาลงด้วยนะครับทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับวันนี้วันศุกร์ อ่ายืนไลฟ์สดท่ามกลางสายฝนเลยนะครับทุกคนบรรยากาศวันนี้ก็มามอบให้กับเพื่อนๆนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ผมฝากคอมเมนต์ทักทายกันได้เลย ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์ทักทายกันได้วันนี้พามาชมที่สวนลุงนายจัดให้นะครับนะนี่ก็จะเป็นจุดที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นถั่วลิสงนะครับนะหรือภาษาอีสานเอิ้นว่าถั่วดินนะครับหรือว่าถั่วดินถั่วถั่วดินนั่นแหละที่มันอยู่ใต้ดินนะเนาะ นะภาษาภาษาภาคกลางนะครับนะภาษาไทยก็เรียกว่าถั่วลิสงนะครับทุกคนมันจะเป็นพันธุ์แดงนะครับเนาะถั่วลิสงพันธุ์แดงปีหนึ่งเนี่ยถั่วลิสงเขาก็จะปลูกได้ประมาณสักสอง สองช่วง นะครับสองช่วงพฤษภามิถุนากรกฎา เก็บผลผลิตกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอ่าก็จะเป็นเขาเรียกว่าสามเดือนช่วงสามเดือนปลูกแล้วก็อ่าเก็บ อีกสามเดือนก็เก็บผลผลิตนะครับนะก็ประมาณสองรอบนะครับเนาะ รอบนี้เนี่ย นะถ้าปลูกรอบนี้เนี่ยกำลังจะเก็บเดือนหน้าเนี่ยเดือน กันยาตุลาเนี่ยนะครับนะตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะหรือกันยาเนี่ยกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยสามเดือนเนี่ยก็เดือนนี้ก็จะจะเก็บเดือนนี้เนี่ยเพราะว่าผมปลูกได้ประมาณตอนนี้ก็ประมาณสักสามเดือนนี้ คือถ้าปลูกช่วงนี้คือหนึ่งเราจะประหยัดเรื่องของการรดน้ำนะครับเพราะคือเราใช้ น้ำฝนนะครับนะในการที่จะเออช่วยลดก็ก็แทบจะไม่ค่อยได้รดน้ำเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากๆเลยนะครับฝนตกบ่อยมากแต่ว่า ถ้ามันตกหนักแล้วน้ำมันขังเนี่ยนะครับนะมันจะทำให้ต้นถั่วลิสงของเราเนี่ยมันก็จะ เม็ดมันก็จะ เน่านะครับเพราะฉะนั้นพยายามอย่าให้มันมันดินมันขังเอ้ยน้ำมันขังนะครับเนาะถ้าน้ำมันขังเนี่ยมันก็จะผลผลิตเราก็จะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะข้อเสียคือ น้ำมันจะตกตลอดฝนมันจะตกตลอดมันก็จะขัง ผลผลิตเรามันก็จะได้ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับข้อดีก็คือเราไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยแล้วก็จะประหยัด ค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมครับ แต่ถ้า เป็นช่วงฤดูแล้งเนี่ยใช้น้ำ เยอะมากนะครับสามวันต้องรดน้ำทีบางทีต้องสองวันนะสองวันรดน้ำครั้งสองวันรดน้ำครั้งอะทุกคนค่าไฟเนี่ยโอ้โหขยับขึ้นสูงแน่ นะครับเนาะเราก็ต้องใช้แรงในการรดน้ำบ่อยมากขึ้นด้วยนะครับส่วนข้อเสียอ่านั่นคือข้อเสียข้อดีก็คือ อ่าน้ำมันไม่ขังไงเออแล้วผลผลิตช่วงเดือนนั้นนะ นะครับช่วงเดือน อ่าเก็บผลผลิตช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่อ่าให้ผลผลิตค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า น้ำมันไม่ขังด้วยแล้วก็ต้นมันก็เจริญเติบโตได้ดีเพราะว่าแต่ถ้าน้ำเราถึงนะแต่ถ้าน้ำไม่ไม่ถึงเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะแห้งเหี่ยวเฉาตายไปอะไรเงี้ยผลผลิตเราก็จะลดน้อยถอยลงตามไปด้วยนะครับส่วนเรื่องของดินเรื่องของอาหารเสริมพืชเรื่องของปุ๋ยเนี่ยมันก็ต้องให้ด้วยนะครับเพราะว่าการปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่เนาะเราจะต้องให้ปุ๋ยใช่ไหมครับเหมือนคนนะมนุษย์เราเนี่ยจะต้องกินข้าว กินอาหารให้ครบห้าหมู่เช่นกันครับพืชของเราก็ต้องนะอ่าเขาเรียกว่ากินแร่ธาตุสารอาหารให้มันครบสิบสามธาตุที่พืชต้องการใช่ไหมไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมงกานีสอ่าอะไรอีกสิบสามแร่ธาตุอากาศออกซิเจนออกซิเจนอะไรเงี้ยมันคือมันต้องครบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกนะครับเนาะไอ้เรื่องของอาหารเสริมพืชเรื่องของปุ๋ยเรื่องของยาเรื่องของ ปุ๋ยที่จะเอามาให้กับต้นไม้ของเราเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเลือกว่าเออพืชของเราเนี่ยนะครับต้องการแบบไหนยังไงใช่ไหมเพราะว่าพืชมันต้องการแร่ธาตุทั้งสิบสามธาตุเราก็ต้องหามาให้มันครบทั้งสิบสองธาตุเราจะให้แค่ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอย่างเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องหาอีกทั้ง เก้าชนิดใช่ไหมที่พืชต้องการใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องหาอาหารเสริมพืชหรือปุ๋ยผลิตภัณฑ์ที่จะเอามาบำรุงนะครับเนาะต้นพืชของเราให้มันเจริญเติบโตแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้กับเรานะครับไม่ใช่ว่าปลูกพืชให้น้ำอย่างเดียวแต่ไม่เคยให้ปุ๋ยเลยเพราะฉะนั้น นะครับถ้าเราดูแลไม่ดีถึงแม้ว่าต้นมันจะเขียวมันจะงามแต่ผลผลิตมันไม่ได้เพราะมันขาดปุ๋ยนั่นเอง อันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับที่เกษตรกรเราจะต้องเข้าใจนะไม่ใช่ว่าปลูกแบบธรรมชาติธรรมชาติมันไม่ได้นะครับเมื่อก่อนนะเมื่อหลายร้อยปีพันปีนะโอเคปลูกธรรมชาติได้เพราะว่าดินมันไม่มีการใช้สารเคมีไม่มีการใช้เคมีในการทำลายดินใช่ไหมดินมันยังแบบอุดมสมบูรณ์มันมีแร่ธาตุมันมีซากดินซากดินซากหินซากใบไม้ซากศพอะไรต่างๆใช่ไหมครับเออดินมันก็อุดมสมบูรณ์เราแทบจะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลยเพราะปุ๋ยมันก็คือดินนั่นแหละแต่พอหลังๆเนี่ยดินเรามันเริ่มใช้งานหนักมันเริ่มใช้งานนะมากใช่ไหมแร่ธาตุสารอาหารที่อยู่ใต้ดินมันก็เริ่มลดน้อยถอยลงปุ๋ยต้นไม้ที่เราปลูกมันก็ดูดแร่ธาตุอาหารไปเริ่มหมดเริ่มหมด มันเลยจำเป็นที่จะต้องใช้ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์มาเสริมทำให้ดินมันจะเอ่อมันมีความอ่ามีความเป็น เป็นธรรมชาติมีอินทรีย์วัตถุในดินดีใช่ไหมปลูกพืชอะไรมันก็โตมันก็งามนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะเอามาแบ่งปันให้กับพี่น้องเกษตรกรกันนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นต้นหน่อไม้ฝรั่งนะครับจุดนี้ นะครับจุดนี้ก็จะเป็นต้นหน่อไม้ฝรั่งอ่าอันนี้ก็ประมาณสักสี่เดือนแล้วนะครับนะเดือนที่ห้าเดือนที่หกก็คงได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับอันนั้นก็ประมาณ แปดเก้า เดือนนะครับตรงนั้นก็ต้นก็สูงพอสมควรฝั่งนู้นก็น้ำจะขังหน่อยนะครับเนาะเออมันจะออกเหลืองๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มฉีดแร่ธาตุสารอาหารผมจะฉีดสารอาหารเสริมประสิทธิภาพนะครับเร่งทางใบด้วยแล้วก็ปุ๋ยก็จะเร่งใส่ปุ๋ยอินทรีย์ด้วยให้มันแตกกอแตกหน่อให้มันอ่าได้หน่อเยอะๆนะครับเนาะเพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งเราต้องการหน่อนะครับทุกคนครับ นี่จะเป็นบรรยากาศวันนี้นะครับทุกคนครับนี่ สวัสดีกับทักทายด้วยนะครับทุกๆคนยินดีต้อนรับนะครับ อ่ะโอเคครับช่วงนี้ฝนเริ่มตกหนักแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเนาะลงไลฟ์นะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์สดครั้งหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงแค่นี้เราเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ